เอาไปแรกที่เมืองคอนครับคึกคักครับบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าของคอนนะมีผู้มาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ก่อนเปิดหีบแหละด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอยยังไม่พบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำความผิดครับ บรรยากาศหัวเช้าก็แล้วแต่ว่าที่นครนะนะครับนะก็เหมือนเผือนแล้วครับพอแปดโมงเพ่งก็เปิดอีบเลือกตั้งกันนะครับนายวุฒิกรอินคงพ่ออ้อกกตคอนเองเนี่ยพร้อมด้วยกรรมการเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเคารพธงชาติก็แล้วแปดโมงกันก่อนเปิดอีบนะครับแล้วก็เปิดอีบเลือกตั้งให้ประชาชนได้ลงคะแนนบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพ่อกกตโคนเกกบบอกว่าถูกควายที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมนะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมแล้วแต่ว่านะครับแล้วก็ไม่พบการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับมีเพียงกระแสข่าวเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วลงหน้าข้อมูลนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงขยายประชาชนรบเป็นรูปเป็นตานะครับพบกระทำผิดรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะด้านพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่รับผิดชอบทางเก้าเขตเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะยังไม่พบเรื่องร้องเรียนแต่อย่างใดพร้อมกำชับกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดจนว่าจะแล้วเสร็จภารกิจนั่นเองเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้ามาก็การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีทั้งเก้าเขตนะครับก็ยังไม่มีได้รับแจ้งเหตุใดๆขึ้นมาในพื้นที่ ในเขตรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาดู หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านะครับของเขตอำเภอเมืองนะครับมีท่านผู้กำกับนะครับสภ.เมืองก็มาดูแลความเรียบร้อยนะครับก็ทุกอย่างดูเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ